สวัสดีครับอ่าสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอ่ารีวิวเซตการ์ดนะครับ Edge of Edge of Eternities อ่าเป็นการ์ดเซตใหม่ของ Magic the Gathering นะครับ แล้วในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงการ์ดที่โดนเข้าตาผม ก็อาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ผมก็อยากจะพูดพูดถึงมุมมองของผม แล้วก็อยากจะฟังคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามุมมองกันยังไงอ่าใบแรกที่เข้าตาผมเลยนะครับ คือ Tannuk อ่า Steadfast Second อ่าสอง colorless กับสองกับสองแดงนะครับ Legendary Creature Cabal Pilot อ่า stat power สามตุ่นห้านะครับอ่าจะมีเทคว่า other other creature you control have haste ก็คือ creature ตัวอื่นได้ haste อ่า creature ตัวอื่นมี haste นะครับ แล้วแล้วก็ artifact cards and red creature cards in your hand have warp สอง warp สอง colorless กับหนึ่งแดงนะครับ ก็คือ artifact กับ creature กับ creature ที่เป็นสีแดงเนี่ย กับตัวมอนที่เป็นสีแดง กับตัวมอนที่มีสีแดงเนี่ยในมือเนี่ยจะได้ alternative cost ก็คือค่าจะมีค่าร่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็น warp เป็นไท warp นะครับสองสองสองใสหนึ่งแดง warp เนี่ยก็คือตอนจบ turn เราไล่เราไล่การ์ดประเภทนี้เป็นค่าร่ายนี้ค่าร่ายนี้ลงเข้าสนามพอจบ turn เนี่ยก็คือ exile ออกเอามาไล่ไล่ใหม่ด้วย cost ปกติของมันนะครับ อ่าทำไมใบนี้ถึงเข้าตานะครับ เพราะว่าใบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันโกงเอาพูดตรงๆก็คือมันโกง มันโกงตรงที่ว่ามันสามารถลด cost ของการ์ดใบใหญ่ปกติใน Magic เนี่ย ลงได้เหลือสามก็คือจากค่าคอสเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ลดลงเหลือสามเนี่ยถือว่าเยอะมาก แล้วมันเนี่ย เป็น alternative cost ซึ่งก็แปลว่ามันสามารถ เราสามารถหาพวกการ์ดที่ลด cost เนี่ย ลงได้แล้วทำให้มันลงได้มากกว่านี้อีก ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่น่าน่ากลัวมาก ก็จะมีการ์ดที่ผมมองว่า อ่าตัวนี้เก่งเล่นเก่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเล่นเป็น base เป็น creature ที่เป็นสีแดงอยู่แล้วเนี่ย เป็นมอน creature สีแดงเนี่ย ก็จะมีการ์ดที่น่าใส่ก็คือ Ruby Medallion กับ The Fire Crystal นะครับ ของชุด Final Fantasy สองใบนี้ก็จะมีเทคที่เหมือนกันก็คือบอกว่าลดค่าร่ายการ์ดการ์ดสีแดงลงหนึ่ง ถ้ามีสองใบนี้อยู่แปลว่าลดสอง แล้วเมื่อเราไล่เมื่อเราใช้เมื่อเรามี commander ใบนี้อยู่บนสนามเนี่ย ตัวเนี้ยค่าร่ายก็จาก warp สามเนี่ยก็จะโดนลดสอง colorless นะครับ เพราะว่า alternative cost มาก่อน แล้วก็ตามด้วยพวก reduction cost นะครับ ก็คือจะลดเหลือหนึ่ง red เอ้ยไม่ใช่เหลือหนึ่ง red เหลือหนึ่งแดง พอเหลือหนึ่งแดงเนี่ย เราจะสามารถลดได้สองทาง ก็คือจะมีตัวนี้ Defiler of Instinct ที่เป็น creature ตัวนี้มันจะมีเทคบรรทัดบรรทัดรองมาจาก First Strike เนี่ยที่บอกว่า additional cost ของ อ่าพวก additional cost ของ red อ่าของการ์ด อ่าไม่ใช่ additional cost นะครับขอโทษนะครับอ่า การ์ดสีแดงอ่ะที่เป็น permanent สีแดงก็คือพวก creature enchantment artifact อะไรอย่างเงี้ย สะ คุณสามารถจ่ายสอง life ได้เพื่อลดหนึ่งดอกเพื่อลดดอกแดงหนึ่งดอกนะครับ พวกนี้ก็คือเวลาเราไล่จากวับ วับ ขอสามเนี่ยเราก็ลดหนึ่งดอกแดงจากตรงนี้ได้ แล้วก็เหลือสองใสสองใสนี่ก็คือลดจาก Medallion กับ Ruby ได้นะครับอ่า Ruby Medallion กับตัว Fire Crystal ได้นะครับ ก็จะลดเหลือศูนย์ก็คือแปลง่ายคือ ถ้าคุณเป็น red creature คุณไล่ฟรี คุณสามารถ dump ได้ทั้งมือเลย ถ้าเป็น red creature หรือ ถ้าคุณไม่อยากเก็บสอง คุณก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวที่ใช้งานกันบ่อยก็คือ Birgi God of Storytelling เขาจะมีเทคบอกว่าถ้าเกิดเมื่อคุณเมื่อคุณ ร่ายการ์ดอะไรก็ตามเนี่ยแต่หนึ่งแดง แล้วอยู่ได้จนจบ อ่าอยู่ได้จนจบ turn ก็แปลว่าเมื่อคุณร่ายการ์ดไปหนึ่ง ถ้าคุณลดสองสอง colorless อยู่แล้ว คุณก็จะเหลือหนึ่งแดง แล้วหนึ่งแดงเนี่ยพอคุณจ่ายไปปุ๊บคุณก็ได้หนึ่งแดงกลับมา คุณสามารถดึงเอาหนึ่งแดงเนี่ยไปไปไล่ใบใหม่ก็ได้ ได้ใบใหม่ปุ๊บคุณก็ได้หนึ่งแดงกลับมา ก็แปลง่ายๆคือคุณสามารถร่ายการ์ดได้หมดมือฟรี ถ้าตราบใดที่ยังอยู่ในเงื่อนไขว่าถ้าเป็นใบนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขเพราะว่าหนึ่งก็คือคุณเป็น artifact กับสองคือคุณเป็น อ่าเป็น creature สีแดง ซึ่ง เมื่อถ้าเกิดคุณสามารถได้ได้เรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีการ์ดที่ น่าสนใจ เช่น ถ้าเกิดสมมติคุณไปเล่น Defy อ่า ไปไป line ของ Defiler นะครับ คือคุณร่ายปุ๊บเจ็บสองทุกครั้งเนี่ย ก็จะมีการ์ดอย่าง Dragon Claws นะครับ ที่บอกว่าร่าย ร่ายการ์ดสีแดงเนี่ยได้ gain life หนึ่ง กับ Staff of the Flame Magus นะครับ ร่ายการ์ดสีแดงหรือลง Mountain เนี่ยได้ gain life หนึ่ง ก็แปลกันง่ายๆคือถ้าเกิดคุณมีสองใบนี้อยู่ คุณร่ายทุกอย่างฟรี ถ้าคุณไปไล่ของ Defiler นะ แล้วก็ จะมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Bontu's Monument Artifact ใบนี้เราไม่ได้สนใจตรงบรรทัดที่เขาบอกว่าการ์ดสีดำลดหนึ่งเราสนใจแค่ว่า เมื่อบรรทัดที่สองก็คือเมื่อลดเมื่อเราร่าย creature spell เนี่ย opponent ทุกคนลดหนึ่ง life gain หนึ่ง life อันเนี้ย ถ้าเกิดสมมติเราได้เรื่อยๆก็คือเราสามารถต่อ life ได้ทุกคนเลยแล้วเรา gain life เรา gain life ก็คือเราก็ไม่เสีย life เราได้ life เพิ่มแล้วก็ อ่าคู่ต่อสู้เราก็จะตายแปลง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ อันเนี้ยก็น่าสนใจมาก แล้วก็จะมีลายลายอะไรอย่างเงี้ยก็นี้ก็จะเป็นแล้วแต่สีแดง สีแดงเนี่ยจะมีความสามารถในการพวก diff หมดมือจั่วใหม่อะไรเติมมืออยู่แล้ว หรือว่ามีอะไรเติมมือง่ายอยู่แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ว่าสนใจแบบไหนนะครับ ลองลองคิดดู ใบที่สองครับ อ่า Pain Pain for All อ่าสอง colorless หนึ่งแดง Enchantment Aura บอกว่าได้ติดได้เฉพาะ creature ที่เรา control และเทคบอกว่าเมื่อใบเนี้ย เมื่อใบเนี้ยเข้าสู่สนาม อ่า เอา เอา damage ของตัวที่ติดเนี่ย ยิงใส่เป้าหนึ่ง แล้วก็อีกเทคอีกบรรทัดหนึ่งเนี่ย บอกว่าถ้าเกิด creature ที่เราติดใบนี้ใส่อยู่อะโดนโดนทำ damage มันจะจะทำให้อ่า ตัวที่โดน damage เนี่ยทำ damage ไอตัวที่ติดอยู่กับใบนี้อยู่อะเมื่อโดน damage อะทำ damage กลับใส่ทุกใส่หัว opponent ทุกคน ใบนี้ที่มันเข้าตาผมมากเลยเพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ ผมชอบเล่น บูบูลินมากๆบูบูลินเนี่ยมีความสามารถ ถ้าพูดกันง่ายๆคือบูบูลินเนี่ยเราจะผมมันจะมองเทคแค่ว่ามันสามารถทำ double damage ได้เมื่อ เมื่ออ่าเมื่อมันทำมัน double damage ได้เมื่อมันทำ damage ผมก็จะมองว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรที่แรงมาก เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติคุณสามารถทำให้วูฟลินคุณอะมี power สิบได้ แล้วคุณก็เอา Pain of All ติดใช่ไหม อ่า เมื่อเมื่อเข้าสนามเนี่ยก็คือ Pain of All trigger บอกว่า เอา power ของ creature ตัวเนี้ย อ่าเอา power ของวูฟอ่าผมสมมติแล้วกันว่าติดติดวูฟลินใช่ไหมก็คือเอา power ของวูฟลินยิงใส่หนึ่งเป้า ซึ่งถ้าเกิดยิงแบบปกติเนี่ยก็คือยิงใส่หนึ่งเป้า ยิงออกสิบแล้วถ้าเกิดวูฟลินจะยิงออกสิบมันก็จะคูณสองออกเป็นยี่สิบ คือตัวนี้ก็ฟังดูแรงนะเนาะแต่มันไม่ใช่ combat damage อันนั้นก็ก็ก็ยี่สิบ damage ก็คือครึ่ง ครึ่งหลอด แต่ถ้า คุณเอา damage นั้นนะมายิงใส่ตัวเองอะ วูฟลินเนี่ยจะรับทั้งหมดยี่สิบ damage แล้วก็จะเข้าสู่ trigger ที่สามที่บอกว่าเมื่อตัวที่ติดอะโดน damage จะยิง damage นั้นอะออกออกซ้ำใส่หัวของ opponent ทุกคนก็คือจากยี่สิบเนี่ย วูฟลินก็จะยิงยี่สิบ damage แต่ วูฟลินบอกว่าเมื่อจะทำ damage ก็ทำ damage คูณสองก็แปลว่ามันยิงออกทั้งหมดสี่สิบ damage ใส่หัวทุกคน หลายดีกุลมาก แต่อย่าลืมว่าวูฟลินต้อง Electus นะครับ ทำ Electus ก็แป๋วเหมือนกันนะ ใบที่สามนะครับ ที่เข้าตาผม ก็คือ Frenzy Brute Brute เนาะ Brute สองเขียว Creature Beast stat สามสองบอกว่า ใบเนี้ยไม่โดนใบนี้ไม่โดน counter มี trample มี haste creature spell ที่ผม control เนี่ย ไม่โดนเคาน์เตอร์ แล้วก็ combat damage ไม่สามารถ prevent ได้ ผมชอบบรรทัดสุดท้ายที่สุดเลย ในประวัติในประวัติการที่ผมเล่น Commander สาย Voltron มาอย่าง ยาวนานจนคนที่ร้านเบื่อ ผมก็บอกได้ว่า ผมมาโคตรชอบบรรทัดสุดท้ายเลย บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ คนที่เล่น Voltron เขียวล้วนขาดมานานก็คือ ห้าม prevent คือแต่ก่อนมันจะมี creature ตัวหนึ่งอะบอกเหมือนกันว่าคอม combat อ่าใกล้ๆกันก็คือ combat เอ่อตัว damage อะคานมี prevent เหมือนกัน แต่ตัวนั้นอะมันเป็น legendary แต่ตัวเนี้ยมาลายสอง คือตัวนี้ Combat Damage Can be Prevent เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะปกติของเวลาคนเล่นคนเวลาปกติของเวลาคนอื่นเขาเล่นสีอื่นกัน ก็จะมีเวลาเขาจะเล่นแบบการ์ดที่พวก defensive ก็จะมีพวก Fog ที่มี text Prevent all Combat Damage อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม กับใบที่น่าเกลียดน่าเกลียดอันดับต้นๆ ก็คือ Temporary Protection จะมีเทคบอกว่า อ่าจนกว่าจะเข้า turn เขาอะก็คือ life เขาอะไม่ลดไม่เพิ่ม แล้วก็ gain gain protection ใช่ไหม แล้ว permanent เขา fade out ซึ่งตรงเนี้ย ตัวเนี้ยช่วยได้มาก พูดถึงนะ ซึ่งพอมัน prevent ไม่ได้เนี่ย ก็จะดีตรงที่ว่า เวลาเล่น Voltron เนี่ย combat damage อะจะถูกนับเลขเสมอ เขาจะไม่สนว่า คุณจะ prevent อ่า ต้องบอกว่าต่อให้เลือดคุณไม่ลดไม่เพิ่มอะ combat damage นับเสมอ คือต่อตียังไงขอให้ยี่สิบเอ็ดเลือดคุณลงไม่ลงไม่รู้อะแต่ถ้าถึงยี่สิบเอ็ดคุณก็ตายกับอย่างในบางที prevent damage อะพอมีใบนี้อยู่อะ prevent ไม่ได้คราวเนี้ยเข้าทุกดอก แล้วมันไล่สอง search ง่าย วิธี search เยอะเยอะมาก ข้อเสียตัวนี้มีอย่างเดียว ช็อกก็ตายแล้ว แล้วอีกอย่างคือมันกันตัวเองไม่ได้คือมันเป็นตัวที่ ผมมองว่ามันเป็นตัว support ที่ดีนะ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวที่ตัวเองมันเก่งนะ ตัว support ที่ดี แต่ตูดมันน้อยไปหน่อย โดนโดนอะไรบอกปางก็ตายหมดแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นของที่เขียวขาดพอดี อ่า เขียว Voltron ไม่ต้องเขียว Voltron ก็เขียวปกติอะขาดพอดี เป็นตัวที่เติมเต็มช่องว่างได้ดีมาก แล้วมันก็จะทำให้ ผมว่าคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น staple ของหลายๆ deck เลย แต่ผมอะคิดว่าน่าจะใส่ทุก deck แหละ ใบต่อไปนะครับ ใบที่สี่ Mindform Harmonizer อ่าสอง colorless สองเขียว Creature Insect Druid stat สี่สี่มี text landfall บอกเป็น text เมื่อ land เข้าสู่สนามเนี่ย double อ่าเพิ่มพลังให้ creature หนึ่งตัวเนี่ย เป็นสองเท่าจนกว่าจะจบ turn แล้วก็มีอีกบรรทัดหนึ่งคือ warp สอง colorless กับหนึ่งเขียวนะครับ ตัวนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือเป็นตัวช่วยในการปั๊มพลังของสายที่แบบเป็น deck creature แบบ big creature คือตัว creature ตัวใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยปั๊มพลังง่าย ซึ่งก็อันนั้นจะช่วยได้เยอะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็มองง่ายสุดเลยก็คือ Tifa Lockhart Tifa Lockhart ปกติเนี่ยจะมี stat หนึ่งสองซึ่ง power มันต่ำมาก แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรเพิ่มพลังให้มันเลยแต่แรกเนี่ย คุณจะต้องใช้ประมาณห้า trigger ในการเบิ้ลพลัง เพื่อให้มันเป็นเพื่อให้มันเกิน ยี่สิบเอ็ด ในการตีคนหนึ่งตาย ซึ่งถ้าเกิดเรามีตัวนี้อยู่ เราก็จะลดการลง land ได้เยอะมาก เราจะลดเหลือแค่ สาม ครั้งจาก ห้า ครั้ง ถ้าพูดถึงนะ แบบไม่มีตัวช่วยอื่นเลยก็จากห้าหรือสามก็คือลดลงไปครึ่งหนึ่งเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลย ช่วยได้เยอะมาก ตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับ deck ที่เล่น Azusa Lost Bloodseeking ตัวที่ลง land เพิ่มได้อีกสอง command แต่ deck นี้คงไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วมั้ง แต่ถ้าเกิดเห็นง่ายๆก็อย่างตัวใหม่สุดก็คือ Root Exuberant Explorer ตัวนี้ก็ลง land เพิ่มได้หนึ่งก็คือเล่นเป็น Big Creature อยู่แล้ว อันเนี้ยก็ช่วยได้เยอะ ตีตีแรงขึ้นเยอะมาก ใบถัดไป Loading Zone สาม colorless หนึ่งเขียว Enchantment เมื่อมีเม็ดเคาน์เตอร์เนี่ยจะวางบน creature Spacecraft Planet ที่เรา control เนี่ย วางเม็ดนั้นอะคูณสองแทนนะ แล้วก็มีเทคอีกบรรทัดหนึ่งก็คือ warp หนึ่งเขียว คือใบเนี้ยมันผมมองว่าเก่งมาก คือไม่ได้ไม่ได้เก่งกว่าใบที่เขาเล่นวางเม็ดอะไรเยอะแยะหรอกแต่มันเก่งตรงที่ว่ามันคือครึ่งหนึ่งของ Doubling Season ที่จ่ายคอนแค่เหลือ Hardened Scales คือใบเนี้ยจะไม่ใช่เป็นผมมองว่ามันไม่ได้เก่ง เพราะว่ามันเป็นใบตั้งโต๊ะแล้วมันเก่งเลย เก่งแบบทันที คือมันก็วางวางแล้วมันก็เก่งเลยแหละ แต่ผมมองว่ามันเป็นใบใบที่ปิดเกมเก่งมาก เพราะว่ามันปกติเวลา set up ของเขียวคือมันต้องใช้ mana เยอะแบบใน turn อย่างเงี้ยเยอะ อันเนี้ยคือทำให้ set up turn จบใน turn คุณอะเหลือแค่หนึ่งเขียว ซึ่งใบเนี้ยก็ชิงดีมันก็ดีขึ้นเยอะ และอย่างหนึ่งของ warp ที่ผมว่ามองว่าดีคือเมื่อคุณใช้จบ turn นี้แล้วมันเข้า exile ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดเข้า turn คนอื่นอะไรเงี้ย มันเราโดนล้างบอร์ดอะใบนี้ไม่โดนไงแล้วเราค่อยล้างไล่มาใหม่ก็ได้ save ได้เยอะ แต่ผมใบนี้ผมว่าถ้าพูดถึงนะ เก่ง เก่งไม่เท่า Doubling Season แต่คือมันครึ่งมันคือครึ่งหนึ่งของ Doubling Season แล้วอะซึ่งคอร์สเหลือแค่ Hardened Scales เนี่ยผมว่าเก่งมากใบถัดไปครับอ่า Terra Symbiosis สอง colorless หนึ่งเขียว Enchantment บอกว่าเมื่อคุณจะวางเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเอ้ยเมื่อคุณวางเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งใส่ creature creature ที่เราที่คุณ control คุณสามารถจั่ว คุณสามารถจั่วตามเม็ดที่คุณวางได้เลย แต่จั่วได้แค่ครั้งจั่วเทคเนี้ยเกิดขึ้นครั้งเดียวต่อ turn ซึ่ง ถามว่าใบเนี้ยทำไมมันเข้าตา เพราะว่าปกติของเขียวเนี่ย เขาจะจั่วแบบมี if ก็คือแบบจั่วแบบมีเงื่อนไขคือจั่วตาม power เยอะบ้าง จั่วเมื่อไล่ creature จั่วเมื่อ creature enter อะไรเงี้ยจะเป็นจั่วเป็นใบๆอะไรเงี้ยแต่จั่วถ้าเป็นจั่วตาม power เนี่ยจั่วเยอะอะไรเงี้ยแล้วแล้วเวลาเขาจะจั่วเยอะเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือมันเป็นจั่วมีเงื่อนไขมันจะไม่จั่วเหมือนฟ้า มันจะไม่จั่วเหมือนดำมันจะไม่ใช่ดิสบนมือจั่วใหม่เจ็ดใบเหมือนแดง มันจะเป็นจั่วที่แบบติดเงื่อนไขซะส่วนใหญ่มีใบเดียวคือ Harmonize มั้งถ้าจะไม่ผิดนะที่จั่วสามใบดื้อๆเลยอะไรเงี้ยไม่ก็ก็คือจะเป็นซอยจั่วเป็นคล้ายๆ cantrip อะไรอย่างจั่วทีละใบอะไรเงี้ย ซึ่งปกติเนี่ยเขียวอ่ะ ก็ก็จะจั่วแบบติดเงื่อนไขเยอะ อันนี้ก็คือติดเงื่อนไขแต่เป็นติดเงื่อนไขในการวางเม็ดซึ่งหายากมาก ก็คือเป็นใบใหม่แหละมันทำใบใหม่แหละ ซึ่งพอนอกจากจั่ว คือถามว่าจั่วครั้งหนึ่งต่อ turn อ่ะ เก่งไหม ความจริงจั่วหนึ่งก็เก่งแล้วล่ะ แต่พอมันจั่วตามจำนวนเม็ดที่วางภายใน ครั้งนั้นน่ะ ครั้งเดียวอ่ะใบเนี้ยจะเก่งเป็นพิเศษเลยเพราะว่า ถ้าปกติของ Voltron นะสำหรับสายผมนะ วางเป็นกอง ปกติวางเป็นกองแล้ว อย่างเช่น Bone Saber Sibri Saber เนี่ยใบเนี้ย ตัวที่ติดออกตีวางเม็ดหนึ่งหนึ่งสี่เม็ดถ้ามีใบนี้อยู่จั่วสี่ Fractal Harness เบิ้ลเม็ด มีเม็ดเท่าไหร่เบิ้ลคูณสองกระโจดตามนั้น มีใบใหม่อย่าง Conformer Shuriken ออกตัวที่ติดออกตี tap แล้วก็วางเม็ดตามส่วนต่างของ อ่า วางส่วนต่างของ power ของ commander ของตัวที่ติดกับตัวกับตัวที่ tap คือถ้าเกิดตัวที่ tap มี power มากกว่า ตัวนี้จะได้เม็ดจนเท่ากับ power จน power เท่ากัน ซึ่งก็คือโจเยอะเหมือนกัน อะไรเงี้ย แล้วใบที่ผมชอบที่สุดอะคือ power fit เข้า damage ได้เท่าไหร่อะวางเม็ดเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ย วางเป็นกองเรื่อง commander damage อย่างน้อยเข้าทีละสิบ วางสิบเม็ดโจสิบเก่งแล้ว เก่งเวอร์ เผื่อมีใครเล่น commander เป็นลิลี่โบเวนนะครับ ผมว่าคุณน่าจะชอบใบนี้มาก เพราะวางทีโจสนุก เป็นใบโจที่หายากมาก แล้วก็ใบถัดไปนะครับ อ่า Bio Engineer Future หนึ่ง red สองเขียว Enchantment บอกว่าเมื่อ Enchantment นี้เข้าสนามได้ Lander Token Lander Token เนี่ยจะเป็น Token Artifact ที่บอกว่า จ่ายสอง tap มัน sac แล้วก็ search basic ใบหนึ่งเข้าสนาม tap อ่า ตรงนี้ก็ text text เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็เทคบรรทัดล่างเนี่ยเป็น อ่า creature ที่เข้ามาในสนามใน turn นี้จะได้เม็ดหนึ่งหนึ่งเพิ่ม เมื่อเข้าสู่สนามนะ จะได้เม็ดหนึ่งหนึ่งเพิ่มตามจำนวน land ที่เข้า land ที่เข้าสนามใน turn นี้เหมือนกัน คือใบนี้มันเก่งตรงที่ว่า เป็นใบที่ เออผมมองว่าเรียกเรียกว่าในในมุมมองของการ์ดใน landfall ปกติของเขียวเนี่ย คือมันต้องเป็นการ set up board ก่อนลง land ซึ่งทำให้บางทีเราจะขาด mana ไง แต่ใบเนี้ย มันทำให้เราสามารถลง land สามารถช่วยใน คือไม่ได้ถามว่าดีกว่า landfall ปกตินะ แต่คือมันทำให้ช่วยในการลง land เราลง land เราเพิ่ม mana ก่อน เพิ่ม mana เพื่อในการใช้ก่อนได้ แล้วค่อยลงมาลง commander ก็จะได้เม็ดคืนไง อันนี้คือแบบจะเป็นแนวเก่งในการซ่อมบอร์ด แบบเวลาบอร์ดพังอะไรเนี่ยไอใบเนี้ยจะช่วยในการซ่อมบอร์ดรอบสองได้ รอบสองรอบสามหรือว่า creature จะ enter อะไรเงี้ยเข้ามาเงี้ยช่วยได้เยอะ เรา เราทำให้เราลง land แล้วเพิ่มมี mana มากขึ้นในการเล่นนะครับ ผมมองว่าใบนี้ก็เก่ง อ่าใบถัดไปนะครับ เป็นสีแดงเขียวหนึ่ง colorless แดงเขียว Tannuk Memorial Ensign เป็น Legendary Creature Kavu Pilot stat สองสี่อ่ามี text landfall บอกว่าเมื่อ land เข้าสู่อ่า land เข้าสู่สนามเนี่ยอ่า land เข้าสู่สนามฝั่งเราเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยจะยิงหนึ่งใส่ opponent ทุกคน แล้วถ้าเกิดอ่า trigger เนี้ยเกิดขึ้นเอ่อ solve แล้วสองรอบเนี่ย ก็คือเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งเนี่ยจะได้จั่วหนึ่งด้วย คือประเด็นที่พูดถึงเนี่ยคือมันไม่ใช่ Voltron Commander ผมก็จะพูดไม่เยอะนะ แต่มันคือสีกูในสีกูไง แล้วปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาเล่น Voltron Commander เนี่ยความจริงผมก็เล่นแดงเขียวอ่า land เขียว landfall ความจริงคือเล่นเล่นจริง landfall มาก่อนแล้วก็แดงเขียวเนี่ยก็ปกติก็จะเล่นบ่อย ตัวเนี้ยคือมันเก่งตรงที่ว่า มันเป็น commander ที่เล่นง่าย มันมีลายให้เล่นเยอะแล้ว แล้วก็ผมมองว่าปกติเนี่ยตัวนี้คือมันไป combo infinite ยิงหัวมันก็ไปง่ายมันมีหลายลายเลยแหละลองไปหาดูดูดูแนวของอมหนาบได้ดูของนู่นดูของนี่ก็ได้ combo เยอะ ผมมองว่าตรงเนี้ยคือมันเก่งง่ายตรงที่ว่ามันเปลี่ยนพวก land ตระกูล fetch land ที่แบบไป land ลงมา sac search หา land ไปหนึ่งเนี้ยคือมันเปลี่ยนให้ ให้แบบพวกนี้กลายเป็นเหมือนแบบเป็นหลุดหลุดเพื่อเป็น cantrip อีกชนิดหนึ่งอะเพื่อให้โจบใบใหม่ได้อะไรเงี้ยครับผมมองว่าใบนี้ก็เก่งดี ถ้าคุณเล่น landfall แล้วผมว่าคุณก็ลองมอง deck แนวนี้ดูก็ได้มันเป็นแนว ping อะนะ ก็เผื่อคุณจะชอบกัน แต่ผมผมว่าผมก็ชอบ ถ้าผมเบื่อผมอาจจะจัดมาเล่นบ้าง อย่างนี้นะครับ อ่ะ ใบถัดไป Anti Casual Vestige ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเขาว่ากันทีหนึ่งใบนี้ อ่าหกใส creature Eldrazi stat เจ็ดห้าบอกว่าเมื่อ creature ตัวนี้ออกจากสนามเนี่ยจั่วการ์ด แล้วก็เอา permanent ที่ค่า cost เท่ากัน เท่ากันหรือกันต่ำกว่าจำนวน land ที่เรา control ที่เราควบคุมอยู่เนี่ย เอาเข้าสนามเป็นสภาพ tap แล้วก็มีเทคนิคบรรทัดนึงคือ warp สี่คือประเด็นที่พูดถึงเนี่ยคือมันเก่งตรงที่ว่ามันมันจั่ว แล้วมันก็ put การ์ดอ่า คือสามารถ put เปอร์ฟรีได้ คือตรงนี้มันเก่งแล้วล่ะ ถ้าออกจากสนาม คือมันดีตรงออกจากสนามไม่ใช่ตายด้วยปกติจะเป็นตาย พอเป็นออกจากสนามนี่เก่ง ที่ผมพูดถึงอันเนี้ยไม่ได้เก่งแค่เฉพาะตรงนี้ ผมรู้สึกว่ามัน combo เก่งมาก ในในมุมมองปกติผมปกติผมจะมีวงวงเพื่อนผมเล่นคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเล่น Anima บ่อย สองคนแหละ มีแต่มีคนหนึ่งที่แบบ Anima เล่นแล้วจำใจจนถึงทุกวันนี้อยู่ ซึ่งปกติเขาจะเล่นเป็น colorless แบบลดลด cost colorless ใช่ไหมเล่นฟรีแล้วลงนะแล้วปกติเนี่ยเวลาเขาเล่นน่ะคือ line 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 ของปกติ combo line ของ Anima เนี่ย จะเล่นกับ Cloudstone Curio ซึ่งเทคพูดกันง่ายๆ ก็คือเมื่อคุณลงการ์ด type ไหนก็ตาม คุณอ่าคุณสามารถยกใบหนึ่งที่ type เหมือนกันในบอร์ดคุณอะขึ้นมือได้ ซึ่งปกติก็คือเขาเล่นถ้าเป็น Anima คือเล่น creature ซึ่งก็คือถ้าใบเนี้ยอยู่คู่กับ Cloudstone Curio และ Kodama of East Tree เนี่ย ที่มีความสามารถบอกว่าเมื่อ permanent ลงมาเนี่ยด้วยถ้าเกิดไม่ได้มาจากเอฟเฟกต์อันนี้เองนะ put put เปอร์ฟรี put put อีกหนึ่งเปอร์ฟรีด้วยค่า cost เท่ากันหรือต่ำกว่า ซึ่งก็แปลว่าถ้าเกิดเรา ลงตัวนี้ มีโคดาม่าอยู่บนสนาม เราสามารถลงลง creature ได้อีกตัวหนึ่ง พอลง creature ปุ๊บ คาโซลิคูริโอก็จะยก ตัว เอ่อ Anti-Casual ขึ้น trigger จั่ว put เปอร์ใหม่ พอ put เปอร์ใหม่ปุ๊บ มันจะไม่ใช่ trigger ของโคดาม่าก็จะทำให้โคดาม่า trigger แล้วก็ put แล้วก็ put เปอร์อีกเปอร์หนึ่งซ้ำได้ ก็แปลกันง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณอยู่ใน loop combo เนี่ยก็คือคุณสามารถจั่วหมดกองได้ put เปอร์จนกว่าจะหมดกองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความสามารถของตัวเนี้ยมัน put ขอให้คุณไม่จำนวนไม่เกิน <coughs> ตราบใดที่คุณไม่ได้ put land อ่ะ คือคุณสามารถ put เปอร์ได้เรื่อยๆแล้ว put เปอร์ไปเรื่อยๆเลย put เปอร์ไปเรื่อยๆได้เลย เพราะว่ามัน cost ไม่เกิน land ต่อขอให้ cost ไม่เกิน land ก็พอ ซึ่งหกเนี่ยก็สูงแล้วนะ ตัวใหญ่กว่าหกไม่ค่อยมีหรอก จะเป็น Craterhoof ประมาณนั้น ซึ่งมองว่าพอติดคู่กันสองสามใบเนี้ยมันเป็น combo infinite ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อชอบใจ แล้วก็ใบสุดท้าย ซึ่งใบเนี้ยความจริงมันเป็นใบแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลย แต่มันอยู่คนละ section สี ซึ่งใบเนี้ยเป็นใบที่ตอนแรกอะผมก็คิดว่า ไม่เก่งนะ ตอนแรกคิดคิดตรงๆพูดตรงๆไม่เก่ง แต่พอนั่งคิดไปนั่งคิดมา เก่งขึ้นเรื่อยๆ ลองคิดตามผมแล้วกัน อ่า ใบนี้ครับ Dominion Bracelet นะครับสอง Generic Legendary Artifact Equipment มีเทคบอกว่า Equip Creature ได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ แล้วก็ได้เทค <coughs> จ่ายสิบห้า Exile การ์ดใบนี้ อ่า คุณสามารถ control target player คนหนึ่งได้ เอ้ย target opponent คนหนึ่งได้ใน turn หน้า แล้ว activate ability อันเนี้ยจะลด x x ก็คือ power ตัวที่ติดอยู่ กดได้เฉพาะแบบ sorcery ก็คือต้องกดตอน stack ว่าง แล้วมีค่าค่าจาก equip หนึ่ง ตอนแรกที่อ่านเนี่ย ก็คือถ้าเกิดมุมมองว่าตอนนั้นก็ถามว่าจะ take กระบาลชาวบ้านไปทำไมก่อนหนึ่ง turn ซึ่งก็ก็คือถ้ามองกันง่ายๆคือเหมือนเอ็มลากูนแต่เอ็มลากูนให้ turn ให้ turn คืนด้วยนะ ตอนแรกก็คือมองลืมไปมองไปว่า ใช้คำว่าแต่ก่อนอะเล่นเอ็มลากูนบ่อย พอเล่นเอ็มลากูนบ่อยเนี่ยคือมันให้ turn คืนไงก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ คือพอมี opponent สามคนเนี่ยมันให้ turn คืนมันก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ไอ้นั่นมากอะไรอย่างนี้ แต่พอ อ่านไปเนี่ย อันเนี้ย ใบเนี้ยมันไม่ได้ให้ turn คืน ซึ่งก็แปลว่าคนนั้นโดน skip turn อันนี้ก็ว่าแรงแล้วนะ พอนึกขึ้นมาได้ว่ามันมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่คู่กันแล้วว่าแล้วมันแรงมากก็คือ Assault Suit Assault Suit บอกว่า อ่า ตัวที่ติดจะได้สองสอง haste ห้ามตีห้ามตีเราหรือ planeswalker ที่เรา control แล้วก็ตัวที่ติดเนี่ย sacrifice ทิ้งไม่ได้ คือโดนสั่ง sac ไม่ได้ แล้วก็อีกเทคที่ทำให้มันเทคที่ทำให้ Dominion โกงเนี่ย Dominion โกงเนี่ยก็คือบรรทัดนี้ที่บอกว่าในทุกๆ upkeep ของ opponent น่ะ เราสามารถให้ opponent คนนั้น gain control ของใบนี้ได้ ให้ creature ที่ตัวที่ติดอยู่ใบนี้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดให้เนี่ยคือ untap ตัวนี้ ให้ control จนจบ turn นะ untap ตัวนี้ เมื่อสองใบนี้รวมกันอะแปลกันง่ายๆว่า ถ้าเราเล่นกันสี่คน ผมเป็น player A แล้วก็มี player B C กับ D นะครับ มีอีกสามคนใช่ไหม turn เนี้ยถ้าเกิดผมมี commander ที่ติดการ์ดอยู่สองสองใบนี้อยู่ แล้วก็ใบอื่นนะรวมกันเป็น power ยี่สิบเอ็ด หรือมากกว่า ผมสามารถเลือกตีคนหนึ่งตายได้ อ่ะผมพูดมี B C D ใช่ไหมอ่ะผมพูดง่ายๆกัน ผมตี player D ตายเลย โป้ง อ่ะ ผมเหลือแค่ B กับ C ละ แล้วผมก็ต้องดูว่าคนถัดไปอ่ะ คนถัดไป คนที่เข้า turn ถัดไปคือใคร ก็คือ player B ใช่ไหมตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้ตี player B ก็คือ player B แล้วล่ะ พอ player B เหลือเงี้ย ผมก็ activate Dominion เลย อ่ะ บอกว่าผมน่ะจะครองหัว player B นะ เสร็จแล้วผมก็ผ่าน main ผ่านอะไรปกติไปใช่ไหม พอเข้า player B เนี่ย ผมก็จะได้ ผมก็จะได้ take control เขาตั้งแต่ upkeep ตั้งแต่นู่นนะก่อน upkeep เอาเป็นว่าคือเขา turn ปุ๊บผมได้ผม control เขาเรียบร้อยแล้ว พอเข้า upkeep ปุ๊บอะ Assault Suit อะจะ trigger ขึ้นมา บอกว่าจะ gain control จะ gain control เราว่าจะให้ไหม เราก็บอกเราก็ให้สิเราก็ให้ player B ไปสิอ่ะ player B แต่ player B อะเรา control เนี่ยแล้วก็คือเราอะจะได้เราจะได้ commander เราอะไปตี player C ที่เหลือคนสุดท้ายอยู่ แล้วก็แล้วกลายเป็นว่าพอเราพอเราตี player สุดท้าย พอเราเข้า turn ใช่ไหมแล้วก็เล่น main หนึ่งแล้วเล่นปกติแล้วก็เคลียร์เคลียร์ทางเพื่อให้เคลียร์ทางของ player C เพื่อให้เราอะตี player C ทิ้งได้ใช่ไหมแล้วก็ตีเสร็จแล้วเราก็พอเข้าแล้วเราก็เข้า combat แล้วก็ตีโป้งตายไปคนหนึ่ง player C ตอนนี้เหลือก็ B ที่โดนเราครองอยู่กับเราตัวเราแล้วที่เป็น A พออะไรเงี้ย พอเข้า main สองเราจะทำอะไรเราก็ tap out เราก็ทำไงก็ได้เราเราดูว่าอ้าวนี่ไงแค่นี้ก็ขัดเราไม่ได้แล้วแล้วเราก็ปล่อยจบ turn ไปเลยแก้แก้แล้วเสร็จเข้าจบ turn ไปแล้วก็กลับเข้า turn เราเพราะว่า player C กับ D ตายไปแล้วพอเรากลับเข้า turn เราอ้าวนู่น player B ว่างแล้วนี่ tap out นี่ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวตีแม่งเลยกลายเป็นว่าเนี่ยพออยู่คู่เนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ได้จบภายในหนึ่ง cycle นะโคตรเก่งเลย เนี่ยครับการ์ดสิบใบที่ผมมองว่ามันเข้าตาผม ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองคุยกับผมผ่านคอมเมนต์ดูหรือแชทหรือยังไงก็ได้นะครับ ลองดูครับ ผมอยากเห็นความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้คือมุมมองใน Voltron แบบผมนะครับ ขอแล้วก็โชคดีครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ